เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ Brooks Glycerin Max นะฮะแล้วก็ไปวิ่งที่จังหวัดพังงาด้วยกันนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ เมื่อวานฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้วันนี้เช้าเนี่ยเราจะได้เห็นไอหมอกนู่นตรงชายเขาตรงนู้นเลยนะ สวยงามมากๆนะ อ่ะตอนนี้นะครับดวงอาทิตย์โผล่มาทักทายเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอ้โห อากาศกำลังแบบ อุ่นๆ สบายๆ มีลมเย็นๆ ชื้นๆ นะครับ เหมาะแก่การวิ่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ FirstRun กับรองเท้าคู่นี้นะครับ กับ Brooks Glycerin Max นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ทดลองสวมใส่เลย วันนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่ได้ลองทดลองสวมใส่และจะนำไป FirstRun ซึ่งเราอาจจะไม่ได้วิ่งเยอะแยะอะไรมากมายนะ วิ่งประมาณสัก สิบ กิโลแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงากันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่รูปร่างหน้าตาของ Brooks Glycerin Max นะฮะ ก็สีสวยมากเลยนะ สี เป็นออก ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอมม่วงนะ แล้วก็ตัดด้วยสีของโลโก้ที่เป็นสีส้มนะครับ สวยงามมากๆเลยเนาะ แต่เสียดายกล่องแบบว่ามันกล่องใบเล็กนิดนึงแล้วเขาไม่มีดันทรงให้นะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ โอเค สวมใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะจะบอกว่าหลวมก็ไม่เชิงหลวมนะ เพราะว่าเนี้ยพอล็อกข้อเท้าแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับ คือรองเท้าของ Brooks เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้า D นะ ก็คือเป็นหน้าเท้าเรียวปกตินะครับ ซึ่งมันจะหน้าแคบกว่า สอง อี นะครับ ซึ่งผมมักจะเผื่อไปหนึ่งไซส์นะ ก็รู้สึกว่ามันเหลือพื้นที่แบบนี้เลยอะเหลือเยอะเลยอะ มีคนบอกว่า Brooks Glycerin Max รุ่นนี้เนี่ยสามารถใส่ตรงไซส์ สอง อี ได้นะ เพราะว่าไอตัว upper เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะ แต่อันเนี้ยผมเผื่อไซส์มาหนึ่งเบอร์ด้วยกันไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะสวมใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่อาจจะต้องล็อกข้อเท้าให้ดีๆสักนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงริมแม่น้ำคลองงากันนะครับว่าเจ้า Brooks Glycerin Max คู่นี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกอย่างไรสำหรับการที่ได้ลองสวมใส่ครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงริมแม่น้ำคลองงาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากบ้านผมเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่หลักในการ มาหยุดคุยพูดถึงความรู้สึกของรองเท้าวิ่งนะ เวลาผมได้รองเท้าวิ่งคู่ใหม่เนี่ย เราน่าจะมาคุยกันตรงนี้กันก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกแรกในการสวมใส่นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงนี้ก่อน นะ ริมแม่น้ำคลองงาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อื้อหือ ก็ได้ลองสวมใส่เจ้า Brooks Glycerin Max มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็จะสัมผัสถึงความแตกต่างจากรองเท้าวิ่งรุ่นอื่นๆอยู่พอสมควรก็คือว่า เจ้า Brooks Glycerin Max คู่นี้เนี่ยจะมีความสูงสูงเหมือนรองเท้าส้นตึก ก็มีความสูงในส่วนของส้นเท้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีความสูงในส่วนของหน้าเท้าอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยจะมี drop อยู่ที่ drop หก มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมของผู้ชายนะ แต่ถ้าเราดูรูปลักษณ์ของรองเท้าแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะเกิน สามร้อย อาจจะแบบ สามร้อย กว่า สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าทาง Brooks เนี่ยเขาสามารถที่จะทำน้ำหนักเนี่ยไม่ให้เกิน สามร้อย กรัมได้นะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ จะเรียกว่า จะหนักไหม ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ ผมว่าผมเฉยๆกับรองเท้าพวกนี้นะครับ ถ้าน้ำหนักยังไม่เกิน สามร้อย กรัมเนี่ยถือว่าเรายังสามารถที่จะนำไปวิ่งไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็ตาม อย่างผมเคยใส่รองเท้าวิ่งที่มีน้ำหนักเกิน สามร้อย กรัมเนี่ยไปวิ่งมาราธอนจบมาราธอนมาแล้วก็หลายคู่ ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักของรองเท้าผมไม่ได้เกี่ยงนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เป็นนักวิ่งขาแรงไง ผมก็สามารถสวมใส่ได้ ก็อาจจะวิ่งวิ่งเดินเดินบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของรองเท้าคู่นี้นะ ก็คือว่าในส่วนของตัวโฟมที่เขาจูนมาใหม่ เขาจะจูนให้ในส่วนของส้นเท้ากับปลายเท้าไม่เหมือนกัน ซึ่งก็มีหลายๆคนบอกว่าถ้าได้ลองสวมใส่รองเท้าคู่นี้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าในส่วนของส้นเท้าเนี่ยมันจะมีความนุ่ม และในส่วนของหน้าเท้ามันจะมีความแน่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมลองสวมใส่มาสักพักหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแน่นตั้งแต่ส้นเท้ายันหน้าเท้าเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการนวดรองเท้าคู่นี้เพื่อที่จะให้ได้ความรู้สึกอย่างนั้น แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้สวมใส่มาก็ยังรู้สึกว่าอืม มันเฟิร์ม มันแน่น แต่สวมใส่สบาย เพราะว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึกกระด้าง แล้วก็เมื่อกี้เดินมาจากบ้านนะ รู้สึกว่ามันมีเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเทคโนโลยี Glide Roll ซึ่งให้ความรู้สึกในการกลิ้งไหลไปข้างหน้าได้ดีเลย สวมใส่แล้วเพลินนะครับ เดินออกมาแล้วรู้สึกว่าเพลินแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า จริงๆมันไม่ได้เชิงผลักไปข้างหน้า แต่เพียงแค่ว่าในส่วนของข้างหน้า ตรง rocker ของเขานะ Glide Roll ของเขาเนี่ยมันพาให้กลิ้งไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงากันนะครับ แล้วก็เราไป FirstRun กันนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้จะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเวลาเราได้นำไปสวมใส่วิ่งจริงๆนะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับ โอเคแล้วครับเพื่อนๆนะวันนี้อาจจะวิ่งไม่ถึงสิบกิโลนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนมีเมฆฝนมาแล้วนะครับก็คงจะหยุดเพียงเท่านี้นะได้ประมาณ เจ็ดกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราเดินคูลดาวน์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะแล้วก็อาศัยจังหวะตอนนี้แหละที่ไม่มีแดดนะเดินคุยรอบสนามกีฬาดีกว่านะครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ทดลองสวมใส่นะครับเจ้า Brooks Glycerin Max คู่นี้นะครับแล้วก็ได้ FirstRun อ่าเรียบร้อยนะครับประมาณเจ็ดกิโลเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมชื่นชอบเลย ผมชื่นชอบในเรื่องของ อ่าตัวโฟมดีกว่าที่ มันจะ firm firm <laughs> ต้องบอกว่ามัน firm นะมันไม่ได้นุ่มนะเห็นโฟมหนาขนาดนี้ ให้ความรู้สึกที่ firm แต่ไม่ได้เป็น firm แข็งกระด้างนะครับอ่าต้องบอกอย่างนี้นะไม่ได้เป็น firm แข็งกระด้างถามว่านุ่มไหม ก็ไม่ได้นุ่มอ่านี้บอกตรงๆอ่ะไม่ได้นุ่มเอาแดดมาพอดีเลยแล้วมันให้ความรู้สึกยังไงต่อคือผมคิดว่าการที่เขาออกแบบตัวโฟมให้มีความหนานะครับให้มีความหนาถึงสี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ย มันเพียงพอในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกถ้าทำโฟมให้มีความนุ่มมากกว่านี้ผมคิดว่ามันน่าจะสูญเสียสมดุลอะไรบางอย่างนะอย่างเช่นเวลาเราลงเท้าถ้าเราลงผิดจังหวะเนี่ยข้อเท้าพลิกได้นะผมคิดว่าเนี่ยคือข้อดีของการที่เวลาเขาออกแบบรองเท้าที่มีโฟม midsole ที่ค่อนข้างหนาเนี่ยเขาจะต้องทำจูนโฟมให้ มีความ firm นิดนึงเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงโอเคเลยผมวิ่งมานี่ผมรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมคู่นี้มันมันเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่วิ่งสบายมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันดูดซับแรงกระแทกได้ดีนะไม่ได้รู้สึกสะท้านเลยไม่ได้รู้สึกสะท้านเข่าสะท้านหน้าแข้งสะท้านเท้าเลยวิ่งแล้วรู้สึกสบายมากๆนะฮะอ่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องของวิ่งก่อนก็ได้นะมาพูดถึงเรื่องตอนเดินเนี่ย ตอนเดินผมยังรู้สึกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เดินง่ายเดินสบายเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีเทคโนโลยีหนึ่งก็คือ glide roll เรียกง่ายๆนะก็คือเป็นทรง rocker นะก็คือความโค้งตรงบริเวณในส่วนของหน้าเท้านะครับเพื่อนๆที่ได้รองเท้าคู่นี้ไปที่ สวมใส่แบบตรงไซส์กับ สอง อี หรือไม่ก็เผื่อไซส์มาประมาณ ครึ่งเบอร์เนี่ยผมว่าจะสัมผัสความรู้สึกของในส่วนของ glide roll ได้ชัดกว่าผมเพราะว่าของผมเนี่ยผมเผื่อมาหนึ่งเบอร์เลยผมรู้สึกว่า มันอีกนิดนึงอ่ะมันอีกนิดนึง มันยัง เหลือพื้นที่เยอะไปหน่อยก็เลยทำให้ผมอาจจะ ไม่ได้แบบ เดินได้สะดวกนะในความรู้สึกของผมนะแต่ผมก็ยังพอสัมผัสได้อะก็ ถ้าใครที่สวมใส่แบบตรงไซส์หรือว่าเผื่อครึ่งไซส์เนี่ยจะแบบว่า เวลาเดินไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันกลิ้งว่ะมันพาเราไปข้างหน้าได้ตลอดเวลาแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับซึ่งตอนที่ผมลองวิ่งดูนะผมแทบจะไม่รู้สึกถึงน้ำหนักที่มันเยอะเลย น้ำหนักสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมในไซส์ผู้ชายเนี่ย ไม่ได้มีปัญหานะผมว่าไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมเลยผมสามารถที่จะ นำไปวิ่งมาราธอนได้นะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยผมวิ่งวิ่งเดินเดินอยู่แล้วนะไม่ได้วิ่งตลอด ถ้าวิ่งไปปุ๊บมันก็ผลักเราไปข้างหน้า นะกลิ้งไหลไปข้างหน้าได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ถ้าเราเหนื่อยเราก็สามารถเดินโดยที่ไม่ต้อง เสียแรงอ่ะมันมันไม่มันไม่ทำให้เรากินแรงเพราะว่ารองเท้าบางรุ่นหรือบางแบรนด์เนี่ยบางทีใส่วิ่งได้อย่างเดียวพอนำมาใส่เดินใส่ไม่ได้นะสมมติว่าเราวิ่งมาราธอนอยู่ดีๆเราเกิดมีปัญหาอุ๊ยแรงเราตกเราต้องการเดินกลายเป็นว่ารองเท้ากลายเป็นภาระก็มีนะแต่สำหรับ Brooks GlycerinMax คู่นี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นภาระนะถึงแม้ว่าน้ำหนักจะเยอะแต่ผมว่าสวมใส่วิ่งมาราธอนได้สบายนะผมหวังว่านะเดี๋ยวต้องมีสักรายการที่ผมนำ Brooks GlycerinMax คู่นี้ ลองสวมใส่วิ่งมาราธอนดู <laughs> อย่าให้ผมแซงเพื่อนๆที่ใส่รองเท้าคาร์บอนนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากจะ พยายามที่จะ ปรับแนวคิดให้กับเพื่อนๆก็คือว่า อย่ากังวลในเรื่องของน้ำหนักของรองเท้า การที่ผมได้สวมใส่รองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะผมถือว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแล้วผมจะมีความสุขมากๆเวลาผมลงแข่งวิ่ง แล้วผมแซงเพื่อนๆที่ใส่รองเท้าที่เบากว่าได้ผมจะรู้สึกภูมิใจมากๆเพราะว่าผมรู้ว่ากล้ามเนื้อผมมีความแข็งแรงเพียงพอนะครับอันนี้ก็จะเป็น ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆบวกกับจิตวิทยาด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่ง ข้างล่างดีกว่านะตรงนั้นมันจะมีร่มไม้เผื่อถ้าเจอแดดมาเนี่ยเราจะได้ ได้ร่มเงาจากต้นไม้นะครับแล้วเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าคู่นี้กันเรามาดูสภาพของ Brooks Glycerin Max นะครับหลังจากผ่านการใช้งานไปเจ็ดกิโลนะครับเป็นการ first run นะครับก็ รูปร่างหน้าตายังดูดีอยู่เลยนะ นะยังไม่ได้ย่นอะไรมากมายนะรอยยับก็เนี่ยเป็นริ้วๆเบาๆเท่านั้นเองไม่ได้เยอะนะครับ ให้ดูอ่าในส่วนของ ตรงโฟมข้างเท้าด้านในก็อาจจะเห็นรอยยับบ้างละเนี่ยฮะ แล้วก็ตรงส่วนตรงบริเวณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะมีรอยยับมากกว่าในส่วนของโฟมข้างเท้าด้านนอกนะครับ ในส่วนของ พื้นเอาโซ พื้นเอาโซสภาพยังดีอยู่ นะก็คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะพื้นค่อนข้างที่จะจะเรียกว่าแข็งใช้ได้เลยนะพื้นยางเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้แข็งซะทีเดียวนะหรือว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่มันติดกับโฟมด้วยมั้งเห็นไหมกดแล้วยัง ยังอันนี้ผมว่าโฟมตรงนี้มันน่าจะนุ่มอ่าลืมบอกเพื่อนๆไปนะจริงๆบอกไว้แล้วแหละตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าในส่วนของตรงโฟม นะในส่วนของส้นเท้าตรงนี้เนี่ยทาง Brooks เองเขาจะปรับให้มีความนุ่มนะเขาจะจูนโฟมให้นุ่ม นะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะหน้าเท้าตรงนี้ เขาจะปรับให้มีความแน่นเพื่อเน้นในเรื่องของการตอบสนองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสวมใส่ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลงในส่วนของส้นเท้าได้เลยแล้วก็เน้นในเรื่องของการกลิ้งไหลนะครับกลิ้งไหลไปตรงหน้าเท้าได้สบายๆนะแต่ตอนที่ผมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนของส้นเท้าแล้วก็ หน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแน่นเท่าๆกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรง upper เนี่ยผมชื่นชอบมากเลยนะในการสวมใส่ครั้งนี้ก็คือว่าเห็น upper เนี่ยที่เขาทอผ้าแบบหนาๆแบบนี้นะตอนแรกนึกว่ามันจะอมความร้อนแต่เอาเข้าจริงๆไม่ได้อมความร้อนเลยสวมใส่สบายนะอุ่นๆนิดนึงนะครับอุ่นๆนิดนึงแต่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าร้อนเท้านะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เขาบุนวมมาใช้ได้นะถึงแม้ว่าผมจะเลือกไซส์ที่ ใหญ่ขึ้นนะหนึ่งเบอร์ด้วยกันแต่ก็พอที่จะช่วยล็อกข้อเท้าได้นะเพราะว่า ในส่วนของนวมที่เขาบุมาหนานะครับก็พอช่วยได้นะ แล้วก็ในส่วนไหนอีกก็ไม่มีอะไรแล้วนะอ่า heel counter ก็ถือว่าแข็งแรง นะครับก็ช่วยประคองข้อเท้าได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็ในส่วนของลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้าก็บุนวมมาหนาใช้ได้อ่ะให้ดูเชือกอีกสักนิดนึงเนาะ นะถือว่าเป็นการทบทวนในช่วงที่เราเคยแกะกล่องกันไปแล้วเชือกก็มีความยาวเลยมีความยาวใช้ได้นะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดี นะเมื่อกี้ผมก็ผูกเชือกธรรมดานะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าอ่าเขาก็ให้มาแบบนี้แหละไม่ ไม่ ขาดไม่เกินจนเกินไปนะก็อันนี้ก็คือสภาพโดยรวมหลังจากผ่านการใช้งานครั้งแรกนะครับของ BrooksGlycerinMax คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับถ้าไม่พูดถึงก็ คงจะไม่ได้นะเพราะว่าครั้งนี้ถือว่า Brooks ได้ออกแบบรองเท้าออกมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับหลังจากที่เคยสร้างกระแสฮือฮาในตอนที่ออกแบบรุ่น Aurora นะซึ่งตอนนั้นผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเห็นทิศทางในเรื่องของการออกแบบนะครับของค่าย Brooks เนี่ยค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีมากๆจนมาเจอรุ่นนี้นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าทุกสีที่นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยนะครับสวยจนแบบว่าอยากได้อะอยากได้นะครับรวมถึงสีนี้ด้วยนะสีนี้ก็ใช้สีคู่ตรงข้ามนะสี ฟ้าฟ้าอมม่วงนะครับ แล้วก็ตัดกับสีส้มตรงในส่วนของโลโก้ ก็ถือว่าทำมาได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของสัดส่วนดีไซน์ต่างๆเนี่ยดูแล้วมันลงตัวนะ แต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าเขาพยายามแก้ไขในเรื่องของในส่วนของความหนาของโฟม midsole นะ เพราะว่าถ้าไม่มีไอตัวเส้นๆแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่ามันจะดูแบบตันๆ ดูเทอะทะไปหมดเลย อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับ ในส่วนของการออกแบบรองเท้า MaxCushioning นะครับทำยังไงให้ดูแล้วมันลงตัวแล้วรูปร่างของเขาเนี่ยสวยนะ มันเหมือนเรือเรือเฟอร์รี่ <laughs> ข้างหน้าเนี่ยแบบมันเชิดแบบดูดีมากๆเลยอ่ะ คือไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนดี <laughs> ในส่วนตัวของผมนะ ผมถือว่าครั้งนี้ Brooks ทำได้ดีแล้วก็ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ ก็คงจะไม่ต้องหักคะแนนนะฮะสำหรับ Brooks Glycerin Max คู่นี้นะก็คงจะต้องเอาไปแบบเต็มๆเลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ นะครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจของ BrooksGlycerinMax คู่นี้ก็คือในส่วนของ Rocker ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Guide Roll นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะในส่วนของ Curve ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความ aggressive มากๆเลยนะครับ ทั้งๆที่รองเท้าคู่นี้นะ เป็นรองเท้าแนว MaxCushioning เน้นในเรื่องของการ Support นะครับ แต่คือเขาออกแบบมาคล้ายๆกับรองเท้าแนว Racing Shoe เลยอะแต่ว่าเน้นความ aggressive ในส่วนของหน้าเท้าเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการลงหน้าเท้านะแล้วให้มันตอบสนองนะแรงส่งเนี่ยเด้งส่งไปข้างหน้านะซึ่งตอนที่ผมลองวิ่งดูแล้วเนี่ยผมก็ยังสัมผัสถึงความรู้สึกตรงนี้ได้นะถ้าลงหน้าเท้าดีๆเนี่ยมันก็จะเด้งส่งได้ง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะนำไปวิ่งแบบ long run ยาวๆนะ pace easy สบายๆเน้นในเรื่องของความกลิ้งไหลก็ได้นะก็รองเท้าคู่นี้ก็จะสามารถที่จะกลิ้งไหลนะครับได้อย่าง smooth นุ่มนวลมากๆเลย อย่างเมื่อกี้นะครับตอนที่ผมได้ลองไป first run ดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออรองเท้าคู่นี้เอาจริงๆนะไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งช้าก็ได้จะเอาไปวิ่งเร็วก็ได้ ถ้าใครแข็งแรงพอนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าน้ำหนักเกือบสามร้อยกรัมมันก็คงจะมีผลในเรื่องของการทำ speed อยู่พอสมควร แต่ถามว่ามันวิ่งวิ่งเร็วได้ไหม คือเมื่อกี้ผมก็วิ่ง pace กลางๆนะประมาณ pace หกครึ่งอะไรแบบนี้มันวิ่งง่ายมันวิ่งสบายนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว guide roll ตรงนี้มันช่วยทำให้ผลักเราไปข้างหน้าได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ คือพูดง่ายๆถ้าเพื่อนๆลองวิ่งดูแล้วเพื่อนๆจะลืมไปเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักเกือบสามร้อยกรัมนะแต่พอไปวิ่งจริงๆเนี่ยด้วยความที่ว่าถ้าใครเน้นในเรื่องของรอบขาเนี่ยจะชอบเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะกลิ้งเท้าได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็มันทำให้เราวิ่งได้เพลิดเพลินมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งด้วยความหนาของโฟม midsole นะมันก็ช่วย absorb แรงกระแทกของเราเนี่ยก็จะทำให้เราแบบวิ่งยาวๆได้แบบสบายๆเลยคือเอาง่ายๆนะเอารองเท้าคู่นี้ไปวิ่ง long run เกินยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยผมว่าวิ่งสบายๆโดยที่เราไม่ต้องไป ยึดติดกับเรื่องของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เลย อีกข้อสันนิษฐานของผมนะครับสำหรับ Brooks Glycerin Max คู่นี้นะครับว่าทำไมถึงเวลาเราลองสวมใส่วิ่งดูแล้วเนี่ยกลับรู้สึกสบายเท้านะ ผมว่าน่าจะมาจากสี่ช่องตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมลองเช็คดูแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เป็นรอยเย็บในระหว่างไอ้ตรงชั้นแผ่นพื้นรองเท้าอ่ะที่ว่ามันเย็บติดกันเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแนวตรงนี้นะแต่ผมว่าพอเขาเจาะเป็นช่องแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันช่วยลดแรงอัดแรงสะท้อนอะไรบางอย่างให้กับตัวรองเท้าด้วยหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกสบายเท้านะแต่ส่วนหนึ่งผมว่าการที่เราได้สวมใส่รองเท้าคู่นี้เราให้ความรู้สึกสบายนะนอกจากที่เขาจะให้ในส่วนของโฟม midsole ที่ค่อนข้างมีความหนาแล้วผมว่าแผ่น insole ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่น insole ออกมาเนาะ นี่แผ่น insole เป็นแบบนี้นะฮะ ก็แผ่น insole เนี่ยที่เราเห็นนะ เขาจะมีความคล้ายคลึงกับ แผ่น insole ของรองเท้าแบรนด์หนึ่งดีกว่าก็คือถ้าพลิกมาด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นว่าเห็นไหม มันจะมีแบบเป็นตัวเม็ดๆเล็กๆอะไรแบบนี้นะถ้าใครมีรองเท้าแบรนด์นั้นลองหยิบมาดูนะลักษณะของแผ่น insole ที่มีเม็ดเล็กๆแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะให้ความรู้สึกที่นุ่มยวบนะครับเนี่ยพอเรากดไปแล้วเนี่ยนุ่มยวบเลยนุ่มยวบนุ่มยวบมันไม่ได้แน่นเหมือนกับแผ่น insole รองเท้าแบรนด์อื่นเลยแต่มันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาใช้วัสดุแบบเนี้ยคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราลองกดด้านในแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านในของ Brooks GlycerinMax นะอ่าด้านในตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปข้างในแบบเนี้ย กดแบบเนี้ยแน่นนะ เนี่ยกดแบบเนี้ยถ้าเรากดลงมาแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยลองกดแบบเนี้ย มันจะแน่นมันไม่ได้นุ่มไม่ได้อะไรเลยนะ เนี่ย ผมว่าโฟมเจ้า ดี เอ็น เอ June เนี่ยค่อนข้างให้ความรู้สึกที่แน่นนะครับแต่ไอ้ที่มันนุ่มจริงๆนี่คือส่วนตรงบริเวณตรงนี้ในส่วนของแผ่น insole ซะมากกว่านะครับ ถ้าสรุปง่ายๆสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับกับ Brooks GlycerinMax นะครับก็เป็นรองเท้าสาย support แบบสุดทางแล้วกันนะเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของ MaxCushioning นะครับที่ ให้มาแบบเยอะมากๆนะสี่สิบห้ามิลลิเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มรองเท้าสาย support จะเน้นในเรื่องของการวิ่งเบาๆดีกว่านะผมใช้คำว่าวิ่งเบาๆวิ่ง easy recovery หรือถ้าจะนำไปวิ่ง long run ก็พอวิ่งได้แต่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำความเร็วนะเพราะว่ารูปร่างอาจจะดูเทอะทะไปสักนิดนึงแต่วิ่งด้วยความเร็วปานกลางผมว่าก็ยังโอเคนะเพราะว่า รองเท้าคู่นี้ให้การตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขา จูนโฟมนะครับในส่วนของตัว ดี เอ็น เอ จูนตัวนี้เนี่ยก็จะให้การตอบสนองในส่วนของหน้าเท้านะใครลงหน้าเท้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออรองเท้ามันยังพอมีการตอบสนองได้ค่อนข้างดีส่วนใครที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการตอบสนองนะเน้นในเรื่องของการกลิ้งไหลก็ในส่วนของ glide roll นะ rocker ของเขาเนี่ยก็ พาเรากลิ้งไหลไปข้างหน้าได้ดีเช่นกันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยส่วนขาแรงผมว่าขาแรงก็ใส่ได้นะส่วนใหญ่ขาแรงเขาชอบนะเพราะว่าเขาใส่ไปใช้ในการวิ่งพวก Recovery นะครับก็ช่วยได้เยอะนะเพราะว่าตัวโฟมเนี่ยผมว่ามันดูดซับแรงกระแทกได้ดีอ่ะแบบมันวิ่งแล้วเรารู้สึกว่าวิ่งแล้วมันสบายเท้าถึงแม้ว่าโฟมมันจะไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะแต่ผมว่าขาแรงน่าจะชอบนะสำหรับการนำไปวิ่ง Recovery นะผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะแล้วก็ช่วยเรื่องของคนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการ save ไม่ให้เราเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุเพราะรองเท้าคู่นี้ค่อนข้างที่จะให้ความมั่นคงได้ค่อนข้างดีนะเวลาเราลงเท้าเนี่ยลงเป๊ะปุ๊บรู้สึกทันทีเลยว่าเออค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆโดยเฉพาะถ้าใครเผื่อไซส์เยอะๆแบบผมนะอย่างของผมเนี่ยเผื่อขึ้นมาหนึ่งเบอร์อย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าในส่วนของฐานของรองเท้าเนี่ยให้ความกว้างมากๆนะก็จะให้ความรู้สึกในการสวมใส่ที่สบายให้ความมั่นคงนะครับแล้วก็วิ่งสบายเท้าด้วยนะไม่ค่อยมีความสะท้านนะครับก็โอเคเลยนะครับอยู่ในระดับกลางๆนะผมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้อยู่ในระดับนุ่มจนเกินไปนะครับก็ให้ความรู้สึกที่ดีผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะชอบรองเท้าคู่นี้แน่ๆนะครับด้วยเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขานะก็ดูเท่ๆดีแปลกตาดีสีสันก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับถือว่าควรจะมีนะผมว่าควรจะมีคู่นี้นะก็อย่างของผมเองเนี่ยถือว่า คู่นี้ก็เป็นคู่จบได้เพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยผมวิ่งมาราธอนอยู่แล้วผมไม่ค่อยนิยมใช้รองเท้าคาร์บอนนะแล้วก็รองเท้าแนวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการวิ่งยาวๆไกลๆโดยที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำความเร็วนะผมว่าเนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับนักวิ่งทั่วไปนะครับที่ต้องการรองเท้าที่เน้นในเรื่องของการ support ที่ดีนะครับและรองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆเช่นกันนะครับกับ Brooks GlycerinMax นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับการ First Run กับเจ้า Brooks Glycerin Max นะครับรองเท้าสาย Support ที่เน้น Max Cushion แบบสุดทางเลยของค่าย Brooks นะครับก็ถือว่าให้ความรู้สึกที่โอเคมากๆนะครับผมชื่นชอบเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้นำรองเท้าคู่นี้ลองไปพิชิตมาราธอนนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าวิ่งแบบ pace กลางๆช้าๆอะไรแบบนี้น่าจะให้ความรู้สึกที่สบายเท้านะครับให้ความมั่นคงได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับ Brooks Glycerin Max คู่นี้นะครับก็ฝากรองเท้าคู่นี้ให้กับเพื่อนๆนะหลายๆคนที่ชื่นชอบสไตล์รองเท้าแบบนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อได้ตามร้าน Left Runner ราคา หกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็คอยติดตาม Brooks ในรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง Left Edition เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนนำเข้าจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็น่าจะมีรองเท้ารุ่นใหม่ๆน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันอยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากนี้นะเพราะว่าผมได้ข่าวมาแล้วนะครับในช่วงครึ่งปีหลังจัดเต็มแน่นอนสำหรับ Brooks Running นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Brooks Running Thailand นะครับที่ได้ส่งรองเท้า Brooks Glycerin Max คู่นี้มาให้ผมได้นำมา First Run แล้วก็ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับและผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามชมคลิปจนมาถึงณตอนนี้นะจากที่เราวิ่งมาเรื่อยๆ <laughs> แล้วเมฆฝนผ่านไปแล้วนะตอนนี้เจอแดดเรียบร้อยแล้วนะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับไปแล้ว